เดี๋ยวคอยดูนะการ์ตูนนะ
น้องชิ
สวัสดีครับ เชฟก่อนครับก่อนเร็วเชฟครับก่อน ครับ นี่พาน้องโอชิมากินไอติม น้องชี้ ชี้เล่นอะไร เดี๋ยวป้ามากินไอติมมาเนี่ยแล้วกินไอติมเปล่า กินอะไรขนมปังเหรอ อร่อยปะ อร่อยไหม พากินไอติมไหมกินขนมปัง ไปไหน
เอาชิมเร็วๆชิ
นี่เร็ว
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
โอ้โห น้องชี้กินอะไรครับ เชกินใส้กรอกดิกินอ้าวกินอะไรกินอะไรพอหยิบให้พอหยิบให้อ่ะพอหยิบให้อ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะการ์ตูนนะ
น้องชิ
อร่อยปะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมอร่อย มีใส้กรอกใส้กรอกมากินนะ กินอะไรอ่ะ ซอสมะเขือเทศ อร่อยปะอืมอร่อย ยิ้มไหมก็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  อืม
ชิ ชิครับ
อยากกินซอสกินใส้กรอกซื้อมาไม่กินนะ
มาสิ
เช็ดปากเช็ดปาก
เน็ตร้านมัน
ดูดิสองไม้สองมือเลยครับซอส ดูดิ สองไม้สองมือเลยครับอ๋อมือซ้ายจิ้มมือขวาจิ้มต่อ อ๋อ ขวาเข้า อ๋อเอาดิเออลอยเอออ้ำสองอันเลยอ่ะทีเดียว พาไปกินไอติมมั้ยเนี่ยกินใส้กรอก โอ้เอา จิ้มไม่หยุดเลยครับจิ้มไม่หยุดเลยครับตอนนี้อ๋ออาศัยจะอร่อย เขาหลังอ่ะเรามาใส่สั่งซอสอย่างเดียวนะรู้เปล่า ใส่กรอบต้องสั่ง นี่ไอติมภูเขาไฟ จะจับไปจับเจ๊ พี่จะกินมาพี่จะกินไหมมาพี่จะกินมา กินให้แม่ป้อนให้แม่ป้อน นี่น้องชีมากินไอติมครับไอติมภูเขาไฟโอวัลตินครับ นี่ร้านใส่นมบ้านโป่งนะครับ
ไม่กดไม่กด
เอาบอล อร่อยปะ ตบมือตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือตบมือ
เพราะหมอบอกว่า
ตบมือเอาฮะ
เพราะหมอเขาบอกว่ารอไอ้นี่แล้วอะรอคลอดอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
พอกินบ้างนะพอกินบ้างนะ
เพราะว่าถ้าไปนานมากอะกลัวเจ็บตอนกลางคืนแบบไม่กูไม่เรียกใครอะไอ้อาร์ตไอ้ฟ้าไอ้เอิร์ธมันก็ไม่ตื่นหรอก เพราะมึงยังนอนดึก
เร็วพี่ไปก่อน ขับด้วย ขับด้วยเร็วขับด้วยสวัสดีครับ